สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมาแกงฟักหอมใส่ปลาเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแหน่เด้อค่ะ วัตถุดิบก็มีบ่กี่อย่าง ก็มีปูมีปลา มีฟักหอม อันดับแรกก็ต้มน้ำให้เดือด ใส่เครื่องแกงลงไปเด้อจ้า เครื่องแกงก็มีข่า ตะไคร้ หัวหอม มีเกลือ พริกแกงส้มใต้นิดหน่อยนะคะ เอาไปต้มในน้ำเดือดๆ พอเดือดแล้วก็ใส่ตะไคร้ แล้วก็ใส่ฟักหอมลงไปเด้อพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ เมนูง่ายๆ บ้านๆ แต่อยากได้สีสันก็เลยใส่เครื่องแกงใต้ลงไปนำเด้อจ้า มื้อนี้ก็เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮานี่แหละค่ะ เครื่องปรุงก็บ่มีบ่กี่อย่าง เป็นกับข้าวง่ายๆ หลังจากฟักสุกแล้วก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ ปรุงรสตามชอบ มันก็สิออกรสเค็มนำนิดนึงนะคะ ค่ะ หลังจากที่ฟักเริ่มสุกแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า 1 ทัพพีเด้อค่ะพี่น้อง รสชาตินี่ก็เอาปรุงรสตามเฮาชอบเลยนะคะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ง่ายๆ หลังจากฟักสุกแล้วก็เอาปลาลงไปนะคะ ช่วงนี้ห้ามคนนะคะ เพราะว่าปลามันเปื่อย มันเป็นปลาเล็ก แล้วก็ตามด้วยผักอีตู่หรือแมงลักบ้านเฮานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปหอมๆ พี่น้อง แล้วมันมีผักอีเลิศติดมานำหอมๆ นิดนึงนะคะ พอดีปลูกข้างกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแหน่เด้อค่ะ แกงฟักหอมใส่ปลาค่ะ สวัสดีค่ะ